พื้นที่เท่านี้ลูกค้าจะใช้งานได้กี่ตู้ทำประโยชน์อะไรให้ลูกค้าได้บ้าง ใช้เหล็กวิ่งยาวนะครับถักเป็นตะแกรงครับระหว่างช่องห่างเนาะเราจะทำเป็น footing เพื่อฝัง J-bolt วางเพจ ถ้าใช้เหล็กนะครับเหล็กโครงหลังคาที่ผมแนะนำนะครับโครงสร้างด้านบนจะเป็นเหล็กสองคูณสองหนามิลแปดครับถักสลับเพื่อให้ยึดเหนี่ยวได้ดีครับก็เป็นพื้นที่เปล่าๆโล่งๆเลยเนาะลงปรับพื้นที่ตีผังเนาะตามแปลนที่ลูกค้าท่อน้ำทิ้งหรือบ่อพักบ่อเกิกวางไปจนสุดจนไปเข้ากับท่อเมนอบตหรือท่อเมนหมู่บ้านประมาณนี้ครับฉะนั้นน้ำจะระบายทันไม่มีค้างแน่นอนครับ เราจะไม่ต้องการเสากลางเพื่อให้เราใช้พื้นที่ด้านล่างได้สะดวกสบายเพื่อให้รถถอยได้สะดวกสบายเนาะคือดึงสลิงกากบาทเพื่อรับน้ำหนักโครงหลังคาทั้งหมดไม่ให้มันโยกได้นะครับรถจะถอยเข้ามาได้หมดเลยถอยเข้าได้สะดวกเลยเพราะมันจะไม่มีเสากลางครับ สอง สี่ หก แปดวางได้แปดใบครับฉะนั้นเพียงพอต่อการที่ลูกค้าจะมาใช้ได้แน่นอนครับ สวัสดีครับคนที่จะเปิดบริการ Cat Car Wash นี่ต้องใช้พื้นที่ขนาดสิบสี่เมตรคูณหกเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะวัดให้ดู นี่นะครับพื้นที่สุทธิทั้งหมดสิบสี่เมตรเจ็ดสิบเซนหรือสิบสี่เมตรก็ได้ครับครับผมต่อไปดูความลึก นี่นะครับอันนี้คือความลึกพื้นที่สุทธิทั้งหมดรวมรางวีนะครับจะอยู่ที่หกเมตรความหนาของพื้นหรือความแข็งแรงออยู่ที่สิบเซนครับด้านในเราจะใช้เหล็กหกมิลผูกตะแกรงช่องห่างระหว่างเหล็กอยู่ที่สามสิบเซนครับเพื่อรับน้ำหนักรถทั้งหมดที่ขึ้นมาล้างบนนี้นะครับแล้วก็ตามหัวเสาที่เราขึ้นนะครับเราจะทำเป็น footing เพื่อฝัง J-bolt วางเพจ หนึ่งสล็อตจะวางสองตู้ครับลูกค้าท่านใดต้องการหนึ่งสล็อตหนึ่งตู้ก็ได้ครับถ้าใช้เหล็กนะครับเหล็กโครงหลังคาที่ผมแนะนำนะครับเสาเนี่ยเราเป็นขนาดหน้าห้าครับห้าคูณห้าหรือถ้าว่ามันใหญ่ไปถ้าลูกค้าท่านใดชอบก็คือเป็นสี่คูณสี่ สามคูณสามได้หมดเลยครับแต่ความหนาเนี่ยต้องเป็นสองมิลสามมกครับผมตัวเสานะแล้วก็โครงโครงทัดด้านบนนะครับโครงทัดด้านบนจะเป็นเหล็กสองคูณสองหนามิลแปดครับถักสลับเพื่อรับน้ำหนักส่วนทัดด้านในถักตรงธรรมดาเพื่อดึงขนาดเหล็กก็ หนึ่งจุดแปด มิลครับรับน้ำหนักได้เหมือนกันบนหัวเสาเราก็ใส่เพจหมดเลยเพื่อรับน้ำหนักแรงดึงหรือแรงแรงแรงปะทะของลมเพื่อให้ยึดเหนี่ยวได้ดีครับ เตรียมดินนะครับพื้นที่ของลูกค้าท่านใดถ้าเป็นหินอย่างนี้นะครับก็เป็นพื้นที่เปล่าๆโล่งๆเลยเนาะมาถึงปุ๊บเราก็จะใช้แมคโครลงปรับพื้นที่ตีผังเนาะปรับพื้นที่ให้เรียบเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าแบบเทปูนแบบนี้นะครับเทปูนแบบนี้เพราะว่าตามเบื้องต้นที่ผมอธิบายไปแล้วเข้าแบบเทปูนแบบนี้ปรับดินแล้วก็วางท่อบำบัดครับท่อน้ำทิ้งหรือบ่อพักบ่อเกิกวางไปจนสุดจนไปเข้ากับท่อเมนอบตหรือท่อเมนหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ครับวางไว้เป็นแนวไปเลยเพื่อที่ให้น้ำเราอ่ะจะไม่ขังบนพื้นที่วิ่งลงท่อบำบัดท่อระบายตามมาตรฐานครับก็จะไม่เกิดปัญหาน้ำขังน้ำซึมอะไรเงี้ยครับฉะนั้นน้ำจะระบายทันไม่มีค้างแน่นอนครับ ในกรณีที่ด้านหน้านะครับทั้งสองด้านความกว้างมันทั้งหมดสิบสี่เมตรนะครับเราจะไม่ต้องการเสากลางเพื่อให้เราใช้พื้นที่ด้านล่างได้สะดวกสบายเพื่อให้รถถอยได้สะดวกสบายเนาะฉะนั้นด้านหน้าเราต้องถักเป็นทัดสลับครับถักไขว้มันจะไม่เหมือนกับทัดตัวอื่นเพื่อดึงน้ำหนักทั้งหมดแล้วก็ทำเท้าแขนด้านบนครับสองด้านแล้วก็ทำเท้าแขนเสากลางหนึ่งเสาครับเพื่อที่ว่าจะรับน้ำหนักดึงทัดหน้าไว้ไม่ให้มันถล่มลงมารับน้ำหนักลมกระแทกและด้านในนะครับใส่เป็น support สลิงคือดึงสลิงกากบาทเพื่อรับน้ำหนักโครงหลังคาทั้งหมดไม่ให้มันโยกได้นะครับเพราะจะรับแรงปะทะของลมและเดี๋ยวเสากลางเราก็จะปลดลงนะฮะเราก็จะไม่ใช้เราค้ำไว้เฉยรถจะถอยเข้ามาได้หมดเลยถอยเข้าได้สะดวกเลยเพราะมันจะไม่มีเสากลางครับฉะนั้นมั่นใจได้ว่าแข็งแรงครับ โอเคนะครับผมก็จะสรุปพื้นที่โดยรวมทั้งหมดนะครับว่าจะวางได้กี่ตู้และว่าพื้นที่เท่านี้ลูกค้าจะใช้งานได้กี่ตู้ทำประโยชน์อะไรให้ลูกค้าได้บ้างผมจะสรุปให้ทั้งหมดเลยคือพื้นที่เนี่ยจะขนาดหกเมตรคูณสิบสี่เมตรนะครับคือหกเมตรจะเป็นแนวลึกสิบสี่เมตรจะเป็นหน้ากว้างเนาะจะวางได้สอง สี่ หก แปดวางได้แปดใบครับฉะนั้นเพียงพอต่อการที่ลูกค้าจะมาใช้ได้แน่นอนครับเพียงพอแน่นอนพื้นที่โดยรวมทั้งหมดที่เราต้องใช้ก็คือสิบสี่เมตรคูณหกเมตรครับและโครงหลังคาสูงด้านหน้าเนี่ยประมาณสามเมตรห้าสิบถึงสี่เมตรครับแล้วก็ด้านหลังแนว slope จะอยู่ที่ยี่สิบเซนครับต่ำกว่ากันยี่สิบเซนเนาะเพื่อที่จะให้น้ำ slope ลงหลังและพื้นที่โดยรวมทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับเจอกันอีกในหลายๆคลิปแน่นอนครับผม